เนี่ยในส่วนของจังหวัดตรังเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะเปิด ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เราได้มีการประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดตรังเมื่อวันที่ 22 กันยาที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการพูดคุยระหว่างส่วนราชการภาครัฐและเอกชน รวมถึงภาคท่องเที่ยวนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเรามีมติในเรื่องของการคุยกันว่าเราจะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยก่อนนะครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมเนี่ย เดี๋ยวเรารอส่งสัญญาณมาจากทางรัฐบาลอีกทีหนึ่งเพราะว่า ในการที่รัฐบาลได้ประกาศให้จังหวัดตรังให้อยู่ เรื่องของการเปิดท่องเที่ยวในเฟสที่3นะครับคือในวันที่15ตุลาคมซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเลื่อนไปเพราะว่า ในเฟสที่2เนี่ยที่จะเปิด1ตุลานะครับก็เลื่อนไปนะครับอันนี้ก็ในส่วนที่จังหวัดเองได้มีการพูดคุยกับภาคเอกชนในการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของสถานที่ทั้งในเรื่องของขั้นตอนการต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่ง เราก็ได้ถอดบทเรียนจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ มาดำเนินการในส่วนของตรังต้องกราบเรียนว่า ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเราก็ได้รับงบประมาณในการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าเทียบเรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนที่ เข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับที่ แสงสว่างในการที่จะสร้างความมั่นใจ แล้วก็ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ทางภาคเอกชนเรามอบหมายภารกิจนะครับให้ไปหารือกันในเรื่องของความพร้อมในแหล่งท่องเที่ยวตามเกาะ ต่างๆ3เกาะไม่ว่าจะเป็นเกาะลิบงนะครับเกาะสุกรแล้วก็เกาะมุกนะครับในการเตรียมแผนที่จะให้นักท่องเที่ยวลงไปเราจะกำหนดในเรื่องของการ จุดท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับโดยมีการหารือกันระหว่าง ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือมัคคุเทศก์หรือแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งของเราเนี่ย3เกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของเราเนี่ยก็มีการพูดคุยว่ายังมีพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนครบ2เข็มนะครับก็เราก็ได้ทำเรื่อง ขอไปยังกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับทั้ง3เกาะมีประชากรอยู่ประมาณ 5,000 คนนะครับตอนนี้เราฉีดพี่น้องประชาชนทั้ง3เกาะได้ประมาณ 20% ตรงนี้ถ้าเราได้รับวัคซีนสนับสนุนนะครับเกิน 70% เนี่ย เราก็มีความพร้อมที่จะประกาศให้3เกาะเนี่ยสามารถจะรับนักท่องเที่ยวได้อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของการที่จะนำนักท่องเที่ยวไปเราก็ต้องสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ก่อนว่า ประชาชนมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือสรุปก็คือว่าต้องพร้อมทั้งพื้นที่ ต้องพร้อมทั้งพี่น้องประชาชน ต้องพร้อมทั้งหน่วยงานภาคเอกชนที่จะประกอบการ ตอนนี้เราออกแบบเป็น seal route คือ route การท่องเที่ยวที่ปลอดภัย ตอนนี้เนี่ยทางเอกชนได้มีการพูดคุย แล้วก็มีเส้นทางการท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็น seal route คือเส้นทางท่องเที่ยวที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้คิดไว้ประมาณ 3-4 เส้นทางนะครับ ก็คาดว่า ในโอกาสที่เรายังมีเวลาที่เตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด แล้วก็สำหรับการที่จะประกาศในเรื่องของการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว จะขอดูทิศทางของทางรัฐบาลที่จะประกาศ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดเอง เราก็ได้เตรียมการเพื่อจะรองรับไว้แล้วครับเรียบร้อยครับ มาใช้แล้วใช่ไหมมาดูตรงนี้ ปกติตรงนี้จะมีคนที่อยู่ไหม
วันนี้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดคนที่อนุรักษ์ที่6
อ๋อ6ไอ้นู่น10 15
5ของกรมป่าไม้ เขาที่จะขอปลูกของย่าที่ป่าเยอะ
อ๋อ
ทำการอุทยานเนี่ยอยู่ที่พัทลุงค่ะ อันนี้เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ มันเป็นหน่วยของอุทยานแห่งชาติอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วเบิกจ่าย
เบิกจ่ายได้ไหม เบิกจ่ายเนี่ยปกติก็คือจะเบิกจ่ายกับสำนักหกแต่เหมือนถ้างบจังหวัดตอนนี้ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำชายนะคะ ซึ่งก็จะมีฝั่งละ
ชายอยู่ไหนชาย ชายเลย เขียนไว้ด้านหน้าเหรอ ด้านหน้าติดตรงนี้ด้วยอาจจะเจอ
วิ่งมาอย่างเร็ว
วิ่งมาอย่างเร็วจะรู้ได้ไงอ่ะ เนี่ยมันต้องติดตรงนี้ ทุบมาดิ ก็ต้องทุบมาดิใช่ไหม
ก็คือทุบบางส่วนใช่
อ๋อทุบบางส่วนเพื่อจะต่อมา
ใช่ค่ะเพราะว่า คือถ้าสร้างใหม่เนี่ยก็คือเราก็ที่มันจะ
ไม้เอาดอกสีก็จะมาถ่ายรูปไปดูที่นะให้ สวนเนี่ย เดินมาปลูกตามแนวนี้ให้มันเหลืองอร่ามตามแนวเป็นทางเดิน ทางไหนครับพี่ สวัสดีครับ